ช่วง Madame Tuang Cuisine สนับสนุนโดยน้ำผลไม้ชบา
ช่วง Madame Tuang Cuisine ค่ะ วันนี้มาดามตวงมีเมนูที่แปลกๆ แต่รับรองความอร่อยมาฝากค่ะ เมนูนี้ชื่อว่ากุ้งผัดซอสข้าวหมากค่ะ จะเป็นยังไงคุณผู้ชมต้องติดตามค่ะ เราเตรียมกุ้งไว้ก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม เวลาที่ซื้อกุ้งแชบ๊วยมาค่ะ เราจะตัดตั้งแต่ส่วนหัวค่ะ แล้วก็ตัดเปลือกค่ะ ใช้กรรไกรค่ะ แล้วก็ใช้มีดผ่าตรงกลางเล็กน้อย ในส่วนของเส้นดำถ้ามีก็เอาออกนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าในส่วนของสีเขียวๆแบบนี้หลายท่านอาจจะคิดว่าอุ้ยอันนี้มันเป็นอึกุ้งบอกเลยไม่ใช่ค่ะ ส่วนตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวสุกค่ะ จะกลายเป็นสีส้มค่ะ แล้วก็อร่อยหอมค่ะ เราผ่าแบบนี้เวลาทานเนี่ยกุ้งเมนูนี้เราจะทานพร้อมกับเปลือกค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็จะทานได้ง่ายๆค่ะ เครื่องปรุงส่วนผสมของซอสข้าวหมากค่ะ ก็อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศค่ะ เราจะปรุงรวมไว้เลยค่ะคุณผู้ชม น้ำตาลค่ะ เกลือค่ะ อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูค่ะ น้ำมันงาค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ข้าวหมากค่ะ พร้อมกับน้ำนะคะ นี่แหละค่ะ เราจะผสมรวมไว้อย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราทอดกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซอสของเราเนี่ยลงกระทะได้เลย แล้วก็ผัดแบบเร็วๆเลยค่ะ เหลือส่วนที่เรายังไม่ใส่ก็คือ อันนี้จะเป็นเหล้าจีน แล้วก็ในส่วนนี้จะเป็นพริกฮ่องกงค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมหาไม่ได้เนี่ยก็สามารถที่จะใช้น้ำพริกเผาแทนก็ได้นะคะ และก็ยังมีกระเทียมสับกับขิงสับ แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ ตอนนี้ค่ะน้ำมันร้อนค่ะ เอากุ้งลงทอดค่ะ ระวังนะคะ ถ้าในกุ้งมีน้ำระวังกระเด็นค่ะ เราจะทอดให้กุ้งเนี่ยเขาสุกค่ะ แล้วก็เปลือกเนี่ยมีความกรอบค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าส่วนสีเขียวๆเนี่ยมันกลายเป็นสีส้มใช่ไหมคะ เราจะเทน้ำมันออกเล็กน้อยค่ะ น้ำมันทอดกุ้งนี้นะคุณผู้ชมอร่อยมาก เก็บเอาไว้ผัดข้าวผัดต่อค่ะ ตอนนี้นี่มีกุ้งมีซอสค่ะ เรายังขาดกระเทียม แล้วก็ขิงสับค่ะ แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้พร้อมลงกระทะค่ะ น้ำมันของเราเนี่ยก็ร้อนเล็กน้อยค่ะ เราจะใส่กระเทียมแล้วก็ขิงลงไปค่ะ เจียวให้เกิดความหอมค่ะ ตอนนี้ค่ะ ขิงกับกระเทียมหอมแล้วค่ะ เราก็ใส่ตัวพริกค่ะ วันนี้มาดามตวงใช้พริกเซี่ยงไฮ้ค่ะ แต่คุณผู้ชมหาไม่ได้ก็ใช้น้ำพริกเผาค่ะ เราใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ส่วนของซอสที่เตรียมไว้ค่ะ ลงเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ และน้ำตาลละลาย พร้อมกับน้ำส้มที่ความเปรี้ยวกดน้ำส้มเนี่ยระเหยออกไปเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้เอากุ้งที่เตรียมไว้ค่ะ ลงเลยค่ะ แล้วเราก็จะคลุกเคล้ากุ้งกับซอสแค่นี้ละค่ะ เราจะมีเหล้าจีนอีกเล็กน้อยค่ะ ความหอมของข้าวหมากค่ะ จะเป็นกลิ่นที่เฉพาะตัว แล้วก็จะได้ความหวานจากข้าวหมากด้วยค่ะ โรยต้นหอมลงค่ะ แค่นี้ละค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลย จานนี้ซีฟู้ดคิงปรุงจากวัตถุดิบชั้นเลิศ คัดสรรพิเศษ จานนี้แกะอบซอสลาเวนเดอร์ พิถีพิถันทุกรายละเอียด จานนี้ซุปบุยาเบสซีฟู้ดต้นตำรับเมืองมาเซยฝรั่งเศส ใส่ใจทุกขั้นตอนของความอร่อย ในบรรยากาศอันแสนอบอุ่น เคล้าคลอเสียงดนตรีอันแสนไพเราะ Madame Tuang อยากให้คุณมาสัมผัสความสุขของการทานอาหารทั้งหมดนี้ที่ Rosemary by Madame Tuang ทองหล่อซอย 11 Rosemary by Madame Tuang ค่ะ
Madame Tuang ฟู้ดเซเลบ